อย่าวิ่งไปนะอย่าวิ่งไปนะอย่าวิ่งไปนะอย่าวิ่งนะมีสตินะ
สติสติ
สองคนพอสองสามคนพอ
ยืนหน่อยยืนหน่อยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงพอแล้วอย่ายิงแล้วพอแล้วพอแล้ว
อยู่นะพี่โย
เนี่ยพี่
ยืนยืนยืนนะ
ถ้ามันไม่ช่วยปั่นไฟถ้ามันไม่ช่วยปั่นไฟ
ผมไม่ทันแล้วพี่
เฮ้ยมันเยอะไปไฟกลางเพื่อนชนไม่ไหว
ไปไฟกลางไปไฟกลางไปไฟกลางเล่นตรงกลางเล่นตรงกลาง
ทีเดียวพอทีเดียวพอ
ขึ้นมาข้างหลังเยอะเกินข้างหลังเยอะเกินกลับมาหน่อย
ให้ปืนนวดไปให้ปืนนวดไปก่อนให้ปืนนวดไปก่อนให้ปืนนวดไปก่อนใจเย็น
ลงมาลงมาลงมา
ให้ปืนนวดไปก่อนให้ปืนนวดไปก่อนให้ปืนนวดไปก่อน
มา
ข้างหลังกลับมาข้างหลังกลับมา
ด้านหลังไปไฟด้านหลังไปไฟด้านหลังไปไฟเอาศพไปทิ้งเอาศพไปทิ้งแล้วไปไฟ
กันแล้วด้านหลังเอาไฟกันแล้วมึงเอาศพไปทิ้ง
ข้างหลังมาเร็วๆรอเพื่อนรอเพื่อนรอเพื่อน
รอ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 อย่าไปอย่าไป
ใครมันชน
มาเลยมาเลยไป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 พี่แมนเว้ยแล้วแต่มันเหลือนเหี้ยมันเหลือนไหว ด้วยชุบเพื่อนด้วย
เพื่อนมาที่มึงเอาเพื่อนชุบเพื่อนมึงเอาเพื่อนมาชุบเพื่อนด้วย
เฮ้ยยิงหน่อยยิงหน่อยไปชุบ
กันอยู่กันอยู่กันอยู่
เฮ้ยกลับเข้าไฟกลาง
กลับไปเล่นไฟกลาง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 
ไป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 ตรงหน้าหน่อยไป
ยังไม่ตายยังไม่ตาย เล่นไฟกลางเล่นตัวยืนนี่หมดก่อน
ศพมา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 
กูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิง ทับกูทับกู
ยิงกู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 สวยยิงยิงเออยุบแล้วกูยุบแล้วปล่อยเลย
เอาศพมาทิ้งกูนี่เอาศพมาทิ้งกูแล้วไปเล่นเลยไปเล่น
กูปล่อยแล้วกูปล่อยแล้วกูปล่อยแล้วไปไปไป
อันนี้กดนะบาวกูโดนนี้กดอย่างเดียวนะ
กูโดนยิงกูโดนยิง ปล่อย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 
ยิงเออ
บอกปืนหน่อยเรียกปืน
ยังไม่ได้ว่ะ พี่ไว้ขึ้นรถไป ไปเอากองไฟไปเอากองไฟ
เล่นกลางกลับไปเล่นกลางใจเย็น
ตรงกลางนี่นั่งตรงกลางตรงกลาง
ไปนั่งตรงกลางไปนั่งตรงกลาง
ตรงกลางตรงกลาง
ยัดไปยัดไปไปจะตายแล้วจะตายห่าแล้ว
ไปไป
มึงเกิดแล้วมึงเกิดแล้วมึงเกิดแล้ว
ไล่มันดิไล่มันดิเดี๋ยวกูเอาศพไปทิ้งไล่มันไล่มัน ฟาว
ลงมาลงไปลงไป
เอาเบาไหวใช่ป่ะ
ไหว
กูกลัวศพไปทิ้งก่อน
เลยวินแล้วเราวินแล้ววินแล้ว
ช่วยบอกเพื่อนนะอย่าเล่นเยอะอย่าเล่นเยอะบอกเพื่อน
แต่มันกากเว้ยเฮียตั้งใจเล่นเว้ย
เอาศพมันออกมาด้วยเอาศพมันออกมาด้วยแล้วก็วินเลยกินเต็ม
เลยนะจริงไหม
วินอีกแล้ววินอีกแล้วเพื่อนเราวินอีกแล้วเราวินอีกแล้วเราวินอีกแล้ว
เฮ้ยกลางไฟเป็นไงบ้างใครอยู่บ้าง
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
ไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้วไหวเพื่อนดึงศพออกมา
ศพออกดิใครได้ศพศพออกดิอย่าห่วงเล่นใครศพเอาศพ
เฮ้ยเอาศพด้วยตัวนี้จะเกิดฟังกูตัวนี้จะเกิดตัวนี้จะเกิดฟังกูตัวนี้จะเกิดตัวนี้จะเกิด ตายแล้ว
โทษทีนะพี่ชาย
สนามบินซ้าย
เฮ้ยรถ
อยู่
เฮ้ยไฟเป็นไงบ้างกูมีสองศพกูมีสองศพใครไม่มีศพบ้างกูมีสองศพ
ไม่มึงฟังก่อนมาช่วยสนามบินทะเลทรายเป็นไงบ้าง
ไม่อยู่
ขอแค่ปืนมาขอแค่ปืนมา
ไปกล้ากลับไปกล้ากลับ
มีศพไหมมีศพอุ้ย มีศพไหมมีศพไหม
นั่นเลเวลใช่ไหมโอเคโอเคโอเค
ไม่มีตามมาตามมา
ตรงไปพาวตรงไปพาวตรงไปพาว
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยตามมาตามมาใครไม่มีศพตามมาสองคนขออีกคนนึงขออีกคนนึง
มึงมามึง
ตามมาตามมา
มึงแป๊บ
เฮ้ยตามมาหน่อยตามมาหน่อยตามมาเอาศพหน่อยตามมาเอาศพหน่อย
พาวพาวพาวเลซ้ายพาวเลซ้าย
มีศพเหลือ
ฟังกูหลังคุกหลังคุกสามตัวศพอ่ะเมาดิเมาดิหลังคุกอ่ะ
พาวเลซ้ายพาวเลซ้าย
สาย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 
ไหนวะ
ฮัลโหล
โรงพยาบาลสามตัว
ไปทะเลทราย
เพื่อนบอกโรงพยาบาลสาม
ไอเจลงไอ้อ่างคุกตรงไหนเฮ้ย
ฮัลโหลใครไม่มีศพ
ไปห่อเดี๋ยวกูไปเอาศพพี่เกตเองกูเอาเอง
ใครไม่มีศพใครไม่มีศพมาคุกหน่อย
ยังเพิ่งเคยเจอ
เฮ้ย
เหลือศพหนึ่งหลังคุกอ่ะเอาหน่อยดิ
มึงอยู่ไหนพี่มึงอยู่ไหน
เขาอยู่ตรงไหนตรงไหน
อย่านัวอย่านัวอย่านัว
อย่านัวดิอย่านัวอย่านัว
เฮ้ยใครให้กูไปศพอ่ะ95844
พอแล้วพอแล้วแล้วเขาเหินนะเขาเหินหลังคุกอ่ะหลังคุกหลังคุกหลังคุกอ่ะคนเขาเหิน
เฮ้ยฮัลโหลมีใครจะเอาศพแจ็คป่ะกูทิ้งศพแจ็คไว้
เฮ้ยคุกมันตัวนึงเทล่าเจอตัวนึงคุกเทล่าเทล่า
เออพี่มาตรงงัดร้านที่ฟิวงัดร้านที่ฟิว
พี่ฟัง
ธนาคาร
ผมนะตรงป้ายกับตันอเมริกามีศพศพนึงมาเอาหน่อย
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่เอาเองพี่ต้าอยู่ไหนอยู่ไหน
ป้ายตรงป้ายอเมริกาตรงที่มันเป็นบ้านเดียวอ่ะแต่ผมอยู่
ส่งโลให้พี่หน่อย944 944น้อง
โหลใครไม่มีศพบ้างใครไม่มีศพมาเอาศพที่กูหน่อย
เดี๋ยวส่งโลให้ฮัลโหลเหลือศพนึง
มาเจมาเจ
ล้ม
พี่ขับกลับมา
ใครเอาศพใครเอาศพ2471ทักหน่อย2471ใครเอาศพ
พี่กำลังไปน้องพี่กำลังไปพี่กำลังไป
กลับมาตรงทาง
ใครไม่มีศพไหมใครไม่มีศพเป้า
เห็นเทล่าป่ะเห็นเทล่าป่ะ
ไม่ต้องมาแล้วพี่เต้ไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องมาแล้ว
พี่เห็น
ต้องมาแล้วนะมีคนได้
ฮัลโหลครับศพเหลือหนึ่งศพครับ
พี่เบาอยู่ไหนพี่เบาอยู่ไหน
มาพาวทะเลทรายไหม
โอเคโอเคผม
อุ้มเลยพวกคุณต้องอุ้มแล้วนะปิดสกอร์ปิดสกอร์จบเลย
เพื่อนออกวอลเยอะจัดเลยพี่
เดี๋ยวเจอพาวทะเลทรายเลยพี่เบา
ดักต่อเลยดักต่อเลยลงมาดักต่อไปเลยไอ้ละไอ้ไม่ใช่ห่อหมดนะดักกลุ่ม
เจอเพื่อนนะมันอุ้มมาไว้บนเขาเราไปเอาศพแป๊บนึงนะตัวของมา
ไม่ห่อเลยใช่ไหมพี่ไม่ห่อเลย
ห่อเลยห่อเดี๋ยวนี้เลย
ก็อยู่ไหนพี่
มาหลังพาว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 
โรงพยาบาลเคียวเนาะ
ม่วงนีออนดำดำใต้ท้องม่วง
ใครจะเอาตัวปืนไหมมีสองโบ
กำลังไปทาง
กูห่อแล้ว
กูนั่งอยู่คนเดียวตอนนี้นั่งคนเดียว
มาทิ้งนี่เอาทิ้งนี่ มา
พี่พ่นไปแล้วนะ มันไม่มีอะไรเลยมันไม่มีอะไรเลยมันไม่มีอะไรเลย
ชนมาชนมาชนมาชนสวยสวย
เฮ้ย
ผมอยู่หลัง
ยังไม่ได้ห่อแต่โดนไล่อ่ะ
แต่ท้องม่วงแต่ท้องม่วงนี่
พวกมันไล่กูอยู่พวกมันไล่กูอยู่
ขับบีเอ็มอ่ะพี่ตอนนั้น
เอาให้จบ
หน่อยเช็คเพื่อนหน่อยเช็คเพื่อนหน่อย
เมมนะเว้ยไม่ติดตลกนะ
ฮัลโหลโรงพยาบาลเลซากำลังไปตัวหนึ่งนะผมคาตีนแล้วตำรวจมาเอา
กำลังไปดับกำลังไปดับ
พี่ใครจะมาเอาศพป่ะผมจะไปเล่นโรงพยาบาล
เฮ้ยพี่อยู่ไหนฟิล์มอยู่ไหน
กูผมอยู่ที่ครับข้าวตรงโกดังอะพี่
โอเครอเลยกำลังไป
โอ้ขอโทษทีนะครับไม่มีเวลาช่วย
ยังอุ้มอยู่กับบอกปะ
อุ้มอยู่
พี่เมิร์ดผมอยู่ใกล้เดี๋ยวผมออกมาได้พี่เมิร์ด
อุ้มไปเลยครับอุ้มไปเลย
ไม่กูอยู่ตรงโนเมงกูอยู่ตรงโนเมง
เคให้อยู่อ่ะน้อง
อยู่จีเล็กเนี่ย
อุ้มอยู่ครับเลิฟสู้ๆไหวสุดยอด
อันนี้กูต้องไปฟิล์มแดงไปนะทุกคนตั้งใจนะเอาให้จบนะ
ฟิล์มเอาศพมาหลังโรงพยาบาลหน่อยฟิล
ไอ้ฮัลโหลขอศพให้กูศพหนึ่งได้ป่ะใครก็ได้
ได้
หนูพี่เฉินมา
มาขอพาวทะเลทราย
พาวทะเลทรายใช่ไหม
เจ้าอีกไหม
ฟิล์มเอ้ยโรงพยาบาลเลซาตัวหนึ่งไปยังอ่ะ
มาพี่จะเล่นพี่อยู่โรงพยาบาล
พี่เจอมาไปโอเคฟิล์มอยู่ไหนฟิล์ม
ไม่เอางี้เดี๋ยวกูไปอุ้มให้
รู้เรื่องน้อง
เกิดรออยู่นั่นกำลัง
ไหนอะไอ้ฟิล์มอยู่ไหนวะกูมาเอาเคสอะ
รอครับข้าวรอครับข้าว
ตำรวจอยู่คุก
กูมาข้าวเนี่ย
บอกกับพี่มากับพี่ก็ได้
มีมาพาวทะเลทรายได้ปะ
ตำรวจไหม
กระจายเลยกระจายเล่นไปเลย
ใครเอาศพใครเอาศพเอาไปที่พาวเซยตาย
อีกคู่หนึ่งเขาเล่นกันอะไรใช่ไหมเขาอุ้มกันอะไรใช่ไหม
ตำรวจอยู่คุก2คันนะตำรวจอยู่เส้นคุก2คัน
ห่อไปแล้วนะ
ตำรวจไปทางงัดร้านทะเลทราย2คันนะ
เอาที่พาวนะ
ตำรวจค่ายทหารหนึ่ง
มีตำรวจนะ
มีศพกำลังไปทะเลทรายนะมีศพหนึ่งหลุดไปทะเลทราย
ลงมาทะเลทราย3นะลงมาทะเลทรายหลังสาม
เฮ้ยไปเติมหน่อย
โอเคมันมา
ลงมา
เยอะไม่ลงมาเลไซเยอะจัดเลยไม่ต้องมาแล้วต้องเติมแล้ว
หม่งแล้วหม่งแล้ว
มึงได้ M8 ใช่ป่ะตอนเนี้ย
ไม่มันล็อกพี่มันล็อก
ไม้ลงไม่ได้ไม้ลงปืนยิงกดปืนยิง
ตามไปพี่ตามไป
ไม่ต้องไปยืนมุงนะให้ไม้เล่นให้ไม้เล่นสองคนเลย
ข้ามันข้ามัน
พี่ใจเย็นให้ไม้เล่นสองคนให้ไม้เล่นสองคน
ใครยิงกูน่ะไม่ต้องไม่ดอกเลยไม่ดอกเลย
ไม่ดอกไม่ดอกพี่ไว้ใจไว้ใจไม้เราโหดไม้เราโหดไอ้พวกเคี้ยนี่มันทำเคี้ยอะไรไม่ได้หรอกเนี่ยที่แก๊งแพ้ทุกวันนี่ไงก็เพราะมีตัวกัด
ไม่ออกเลย
นี่ไงว่าแล้ว
เดิมหรือเปล่า
ทำไมแก๊งแพ้บ่อยอ่ะ
ไหนบอกจะเล่น100ใบไม่ใช่เหรอไหนบอกมึงจะเล่น100ใบไม่ใช่ไอสัตว์ฮะ
100ใบอะไรของมึงแก๊ง
ยันเลยไม่ยันเลยไม่ยันเลย
เฮ้ยเปลี่ยนมีดเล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 ย
100ใบอะไรของมึง
มึงจะเล่น100ใบไม่ใช่เหรอไอสัตว์
สวยน้องสวยเอาไปเอาไป
เอาพี่เอาเคสไป
เฮ้ยพี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่อุ้มไม่ได้พี่ต้องช่วย
ไอพี่โชว์เคสได้เปียนี่หอ
แดนกลางแดนกลางพี่โอระวังนะ
ออกจากวงแดงก่อนหลังโรงพยาบาลอ่ะออกจากวงแดงก่อน
ออกวงแดงออกวงแดงออกวงแดง
รับไปฮอนคนหนึ่ง
ไปเลยไปเลย
เอาศพออกมาตอนแรกฮอนมานั่งกับผมอ่ะ
ดูให้อยู่
ข้าวด้วยนะเช็คข้าวด้วยเช็คข้าวด้วยเช็คข้าวด้วย
แลนดำพี่แลนดำ
เช็คข้าวด้วยเช็คข้าวด้วยเช็คข้าวด้วย
เขาหลักจีโด
ในซ้ายมีหนึ่งนะเมื่อกี้ใครขับเบลเดอร์ไปมันโดนตำรวจไล่นะ
อะไรนะรีไวล์ขออีกรอบ
ต่อไปพี่อยู่ข้อหมูแป๊บนึง เล่นมาก่อน
รีไวล์ขออีกรอบเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
ทางไล่หุ่นอ่ะ
มาเอาหน่อยดิที่พาวอีกเคสนึงอ่ะ
เจอยู่แลนด์น้ำนั่งเจ
กูไม่ได้เพื่อนกูไม่ได้กูต้องช่วยเพื่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังไป
โอเคเอางี้เจเราเจเราตรงตู้แดง
ได้พี่ได้
มันน่าจะเตรียมมันน่าจะเตรียมตัวกันบ้าง
ออกมาหน่อยดิจากเข่าค่ายทหารนะเยอะจัดเลย
ตำรวจในเมืองหนึ่งลำนะตรงไหนชมพู
มาแตงอยู่หลัดเทชายมีคันนึงนะ
เจถึงยัง
ยังพี่อยู่ทางเข้าเมือง
โรงพยาบาลมีสองนะโรงพยาบาลมีสอง
อยู่ไหนขับจากเส้นไหนมา
เส้นจากข้างส้มพี่เข้าเมือง
เส้นถนนไฮเวย์หลักใช่ไหม
ใช่ไฮเวย์หลักพี่
โอเคเจอตรงไอ้เนี่ยที่อาชูราจอดไอ้โรงงานไฟฟ้า
นี่
ผมอุ้มเลยนะผมห่อเลยนะ
เลยห่อไปเลยห่ออุ้มไปเลย
เพิ่มเคสให้เพื่อน
เราเยอะจัดเลยตอนเนี้ยเคสเราเยอะจัดเลยเว้ยปิดสกอร์ดับฝันเลยเว้ย
ใช่สกอร์ดับฝันแล้วพี่จบแล้ว
เรือดิ
ในฟิว
ออกกันแล้ว
มึงทำเองบ้างฟิวเว้ยไม่ต้องมาถามเยอะดิ โตแล้ว
ใจเย็นพี่เมอร์พี่เมอร์
ค่อยๆคุยค่อยๆคุยกัน
ไอ้บอลเทส
ใช่ไหม
มาเลยทรายสองตัว
หน้าสอนอหน้าสอนอพี่ลงมาทะเลทรายสองตัวหน้าสอนอ
มันเรือสองตัว
โอเค
กูบอกนะมึง
ห่อเรื่อยๆนะอุ้มเรื่อยๆนะมึงอุ้มกันเรื่อยๆนะ
ขับเยอะก็ได้มึงหาจอด
เติมเคสเรื่อย
หลอกที
เรื่อยๆยื้อเวลาให้เพื่อน10เคสเองจบแล้วเฮ้ยไม่ถึงแล้ว7เคส9เคสเองเฮ้ยหลังก็หลัง2ตัวปะ
มีปืนด้วยพี่มีปืนด้วยมีคนอุ้มปืนอยู่
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
ลวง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 
แกมึงอ่ะเฮียเสียงอยู่ไหนสัตว์เสียงมึงอยู่ไหน ไอ้เฮียเอ้ยเสียงมึงอยู่ไหน108เสียงมึงอยู่ไหน
ไหนจะเล่น100ใบสัตว์ไหนจะเล่น100ใบคุย
ไปรีบออก
ห่อเลยห่อเลยพี่เอาไปห่อเลย
พยายาม
เอาเคสเพิ่มไหมเอาเคสเพิ่มไหม
พยายามไปนะ
อยู่ตอนนี้ผมอยู่ไอ้เรเบลแฟมอะเรเบลแฟมอะเรเบลที่ไอ้
โทษครับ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 
เรื่อยๆเรื่อยๆทะเลทรายอันนี้เรื่อยๆเลย วนอยู่ไปเรื่อยเลย
ที่มึงเกมกันบ่อยๆเนี่ยว่าตอนมึงห่อนะห่อกันมึนๆนะ ห่อกันแบบใกล้ๆกัน
ไล่หมุนไล่หมุนไล่หมุนตำรวจ
พี่ยังเจอน่ะมีทะเลทรายเลยพี่ไอ้สลาเบีเหมือนเดิมสลาเบีอะ ขอเช็คศพไปนึงมีกลิ่นมีอะไรบ้าง
เฮ้ยแล้วมีคนแหกคุกให้เพื่อนนะเนี่ย
เอาไปบาร์อยู่ไม่ใช่หรอ
กูกับมี่แค่นั้นเลยมึงไม่ต้องนะ
ไม่เคลียร์ใช่ป่ะ
เชียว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 
ใช่ไหมเพื่อน
เออ
ตรงโรงพยาบาลได้หมดทุกตัวเลยใช่ป่ะตรงโรงพยาบาลทะเลทราย
ใช่ใช่ได้หมดแล้วได้หมดแล้ว
ได้หมดได้หมดสวยมากเพื่อนสวยมากสวยมาก
กูอุ้มอยู่บนหลังคาแลนดำนะไอ้หลังคา
พี่ไล่หมุนคันนึง
เคสเบนซ์
แลนน้ำตาลไหนแดง
เคสเบนซ์ฮอเจอนะเคสเบนซ์ฮอเจออยู่ตรง stadium นะครับกำลังหนี
โอเครู้เรื่องเพื่อนไหวเพื่อน
8อ่ะ M8 เราเลยมันขับ M8 อ่ะ
ฟังนะเคสผมจอด
มันรอดหนึ่งอ่ะพี่มันรอดหนึ่งนะ
ไหนล่ะที่ไหนที่ไหน
ตายอ่ะรอเลย
ออกได้ออกนะเจอคันนึง
ขับรอดแล้วนะหนีฮอได้หลุดหนึ่ง
อุ้ย
ฮัลโหลนี่ใครอ่ะ
แต่ผมนะนอกเมืองเส้นนอกเมืองเลย
นี่แก๊งอะไรครับ
สามปีทะเลทรายเป็นไงบ้างบอกเพื่อนด้วยนะ
แป๊บนึงนะผมออกวอลแป๊บ
สมมติจะเกมพยายามไปเกมให้
นี่แก๊งอะไรอ่ะ อันนี้มาช่วยเพื่อนใช่ไหม
ทะเลทรายมาอีกมาทะเลทรายมาอีกมาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่ง
กำลังไปกำลัง
ตำรวจมาคุณรัวเยอะนะแต่ยังไม่เห็นได้ยินเสียงหรอ
ในเมืองมีตำรวจเหรอพี่
ผมยังไม่เห็นนะแต่ได้ยินแค่เสียงผมอุ้มอยู่ตึกเทนนิสตึกปูน
เอามาดูข้างหลัง
ตรงที่เก็บมงที่เก็บมันอ่ะมีฮอนะพี่
ใครว่างเวลาไปยินนะดิ